ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกำแรกผมว่าจะแปลงสเต็กนะครับผม <laughs> พอสามโมงต้านนะครับสเต็กหายไปกับตานะครับผม <laughs> ก็มาแปลงเมนูที่คาดว่าจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาได้ในสภาวะจะอี้ดีกว่านะครับ <laughs> มาเลยนะครับ ซอยจะไข่นะครับ ผมคิดว่ากูคนคงรู้แล้วมันเป็นเมนูอย่างนะครับ ซอยจะไข่ซอยพริกนะครับผมพริกนี่ก็ใจพริกแต้วพริกขี้หนูพริกนกอย่างก็ได้เด้อแล้วแต่เด้อนะครับ แล้วก็นี่เลยหอมแดงนะครับผมเขาก็ซอยเป็นแว่นเอาน้อยๆนะครับ ผมซอยบางๆนะให้มันหอมๆนะครับเหมาะแก่การเฉลิมฉลองที่โดนหวยหักเลือดนะครับผม <laughs> นี่แหละครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับปลากระป๋องตาสมปองของน้องเดชนะครับสองกระป๋องนะครับสองกระปุกเป็นเจ้ากระป๋องกะเออแล้วก็เอาจะคายใส่ไปนะครับพริกนะครับ ผมหอมแดงนะครับ บีบมะนาวใส่นิดหน่อยนะครับ ผมเพื่อความเพื่อเพิ่มรสชาติเนาะท้ายก็ใส่หอมด่วนนะครับ ผมแล้วก็หอมป้อมก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ผมมา <laughs> เสร็จแล้วนะครับ เมนูเฉลิมฉลองต่อการโดนหวยหักเลือดของเรานะครับ ยินดีกับทุกท่านเลยนะครับ ผมถามว่าลาบก็เอองวดหน้าว่ากันใหม่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ผมจะพามาแปลงแกงมะนุนในสองนาทีนะครับก่อนอื่นก็มาเก็บใบปูลิงนะจ๊ะผักละนะครับ แล้วก็มะนุนนะครับ <laughs> กาดว่ามีขายนะครับผมก็เลยมาปูจาวัดนะครับ <laughs> ขออนุญาตตุนาแล้วนะครับ ผมตุนาอนุญาตเนาะ <laughs> ถ้าเอามาปอกมะนุนนะครับ วิธีปอกมะนุนให้มันบติดนะครับ น้ำมันใส่นะแถมวิธีหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ขอคนอื่นเนี่ยมันจะบติดมือนะครับถ้าก็มาซับซับซับนะครับ ผมแล้วก็นี่เลยครับเอาแกนมันเนอะแช่น้ำแล้วไว้ น้ำใส่กระดูกหมูนะครับผมแล้วรอมันเดือดปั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 ดนะครับเขาก็อย่ามาตำพริกนะครับใส่หอมขาวนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับ ผมตำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมแล้วก็ใส่ข่านะครับ นะครับผม <laughs> นะครับตำไปเรื่อยๆนะครับจนกระเรียกเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเม็ดหอมป้อมนะครับหรือว่า coriander seed นะครับผมตำไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ใส่กะปินะครับผมกะปิยี่ห้ออย่างก็ได้นะครับ ผมใส่ไปเถอะเนอะแล้วก็หอมแดงเป็นอันสุดท้ายนะครับตำไปเรื่อยๆเป็นบะเลือเกลือปอนะครับผมมันขี้ค้านตำแล้วนี่แล้วมันปวดแขนเนาะนะครับตอนนี้หม้อต้มเขาก็เดือดบดๆแล้วนะครับผมเขาก็เอาพริกลงไปแตวลงในน้ำเลยครับแตวไปเรื่อยๆจนกว่าพริกมันจะไหม้นะครับผมพวกผมก็น้ำล้างโคกมาถอกใส่นะครับผมน้องคัมเบิ้งผมงามครับ <laughs> ถ้ามันเดือดไปเรื่อยๆนะครับผมใส่บรรนูนลงไปเลยเด้อนะครับใส่ไปเลยมันก็จะบ่ได้นักเท่าใดนะครับแกนมันก็ได้เตี้ยนะครับบักแก้ปุจามานักนะที่ตู้แนดานะครับ <laughs> นะครับใส่มะเขือส้มนะครับผมแล้วก็ผงปรุงรสแต่ลูกแดงเกลียวเมี่ยงนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับผมหรือว่า fish sauce นะครับนิดหน่อยนะใส่ผักปุลิงลงไปนะครับผมแล้วก็ผักละนะครับ คนถามว่ามันมันบะแก่ไงครับ ผักละยาวขนาดนี้ก็ว่ามันแก่ครับคำตอบคือแก่นะครับผมตามได้ซ้ายนะครับฝนจะตกยังกี่ข้าวนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นอันเซตพิธีนะครับเราก็มาตักผักละแล้วก็ผักปุลิงลงไปในถ้วยนะครับ ตักบะนุนและผองเพื่อนนะครับ on top ด้วยนี่เลยนะครับ coriander นะครับผมอย่าลืมนะจ๊ะเพื่อความหอมนะจ๊ะแล้วก็ปั้นข้าวนึ่งนะครับจูมเข้าไป <laughs> ความกำนะครับกุยไปเลยนะครับ อ่ะจอนกระลอกนะครับ everybody ยอกข้าเนี่ยตัวกับไปพอนะครับว่าวัดมีต้นมะนุนก็นะ สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลายนะครับผมเตี้ยงแล้วเรามาซออย่างกินกันดีกว่านะครับผมวันนี้เราก็จะไปตำส้มแหมแล้วนะที่เราไม่ได้ตำมาเมินเนาะก็เนื้อก็มาซับบักก๋วยเตี๋ยวนะครับผมซับเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะมาตำพริกกับหอมขาวเด้อตำไปจนเรียกนะครับผมแล้วก็ใส่แฮนะครับหนึ่งปากนะครับแล้วก็น้ำยำของผมเองหนึ่งอีกหนึ่งปากนะจ๊ะมันพอดีแค่นี้แหละต้องใส่อย่างนักนะครับตำไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ใส่บะนาวนะผมมักส้มหวยใส่นักหน่อยนะครับผมใครจะใจพริกแห้งพริกอย่างก็ได้นะครับผมแต่คนมากนะครับผมจะใส่พริกหยวกก็ได้แล้วแต่เตอะเนอะแล้วก็ใส่นี่นะครับบะเขือส้มแล้วก็บะเขือนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับใส่ให้มันเปลืองนะครับมันจะกินนะครับใส่ไปแล้วก็แตวไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็ได้แล้วนะครับแล้วก็เอาเส้นลงไปโซ่นะครับผมโซ่เข้าไปนะครับโซ่เข้าไปโซ่เข้าไปให้มันหลุดโลกเอ้าโยกเอ้าโยก <laughs> ก็ได้แล้วนะครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับใส่หอมป้อมเปอร์เป็นการสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ตาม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 ก็จะสีสันน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับผมไปเขาก็จะมาแล่แซลมอนนะครับผมก็ได้มาหนึ่งกุ้มเนาะเขาก็จะแล่เป็นอันบางๆนะครับมันก็จะมีหลายส่วนเนาะเขาก็จะแล่ต่างกันไปนะครับผมเด้อจังหวะนี้เวลาแล่แซลมอนนี่ก็ขอมีดคมๆหน่อยนะครับผมถ้าบางอันมันก็จะบะคมแล้วแล่แซลมอนนะครับมันก็จะแหลวแฟนเลยนะครับผมอันนี้ส่วนตองนะครับเขาขี้แต่งแปลงลายเห็นหน่อยนะครับ <laughs> เพื่อความเป็น professional นะครับผมเพื่อความสวยงามเนาะนี่ก็ได้แล้วนะครับผมก็มาจัดจานใส่ใบตูนกันดีกว่านะครับกิ่งการ์ตูนกับใบพอมเปอร์นะครับผม ตั้งลงไปเลยนะครับผมแล้วก็เอาปลาส้มที่เฮาซอยไว้ตะกี้นะครับเอามายองไว้นะครับยองเป็นบลินตินตอนเพื่อความสวยงามนะครับผมแล้วเราก็จะเอาน้ำยำนะครับมาราดตังบนแหมรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชุ่มฉ่ำและมีมอยส์เจอไรเซอร์นะครับผมแค่นี้แหละครับถึงเวลาแล้วนะครับผม everybody ยอกค่ะคือขนาดนะครับผม <laughs>